สวัสดีครับพี่น้องค่ะขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการ เอ้าไม่ยัง <laughs> สวบสดิ้งเอาอยู่กับสดิ้งญี่ปุ่นก็ได้ดอกสดิ้งครับครับญี่ปุ่นก็ได้บางหลาครับญี่ปุ่นก็ได้ ไม่เหรอโอ้อยากลงมาใกล้ๆเหรอ ลงมาเอาสวัสดีครับเร็ว ครับแม่ดมเนี่ยแม่ดมเนี่ย อู้ไผ่อู้ไผ่เนี่ย อู้อ้ายอู้เพิ่นเออพี่น้องคะมาถ่ายคลิปไต่อู้เพิ่นเมื่อนี่ <laughs> เอาวันนี้แม่จะกินข้าวเด้อปะเนี่ย ครับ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 เออแม่จะกินข้าวเออ เออบักหลาเล่นอยู่นี่เสียงลูกข่อยแหบพี่น้องสงสัยว่าสำบายอืม ส้มนี่คือพร้อมกินหรือว่ายังไงคะเนี่ยคุณแม่
ไม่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 พร้อมกิน
ไม่พร้อมกินโอ้โอ้โอเคโอเคค่ะทุกคนค่ะมื้อนี้ค่ะได้แกง เขาจะเอาให้เบิ้งนี่นี่แกงแกงแกงโอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ผลไม้ต้องปิดไว้ก่อนแมงวันเยอะคุณแม่ค่ะผลไม้ตอนท้ายโอ้โอ้เฮียอือหือโอ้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  เพีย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 ผลไม้คุณแม่ <laughs> แต่ว่ายังกินไม่ได้ค่ะไม่ป่าอะไรแมงวันให้น้ำแหน่ฝากอะไรแมงวันเนี่ยค่ะเลิศหลายนะคะ แกงอ่อมไข่ปลาพี่น้องคะใส่ผักหลายๆให้มันเป็นแกงอ่อมค่ะใส่ทุกผักชนิดผัก
อย่ามาไกลอย่ามาไกลมัน
แล้วก็ไข่ปลาพี่น้องคะวันนี้ขออนุญาตทำกินกับจ้ำกับแจว
เออจะกินจะกินกินพ่อแม่
แจวแบบสุกค่ะ
เดี๋ยว
สุกสับค่ะมื้อนี้ขอสุกสับนะคะแล้วก็แคบกรอบเหมือนเดิมขาดไม่ได้เลยยำแตกโปะโปะดีดีเมื่อใดก็ได้คอยมากกรุบกรับดีไปหาหมอแขวเขาก็สิด่าขอยิ่งกลัว <laughs> ด่ากะค่ะค่ะ ว่าแผนกแผนกค่ะเนาะค่ะค่ะค่ะ แขวเจ้าของบ่ฮักเจ้ากระสร้างแล้วว่าติเพิ่นก็สิว่าอ่ะจำจำจำเออ คำแรกอืมใช่ไม่เป็นแข็งแข็งแกงเพิ่งเสร็จฮ้อนๆค่ะ
ไข่ปลาเป็นแข็ง
อืม
มันสุกแล้ว
แบบทำมันอืม
อันที่สุกแล้วมันก็แข็งแข็ง
อืม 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 มันกินเย็นมันก็บ่แซ่บนะ อืมมาเบิ่ง มาเบิ่งผลงานอืมเลิศบ่ เลิศเวอร์บ่ อืม ไก่ โอ้
อันนี้บ่เนี่ยผู้จอม
อืม โอเคค่ะเอาไปเลยค่ะคุณแม่ ค่ะ แบบหิ้วนะคะ เอาไว้นั่นเลยค่ะเดี๋ยวหนูไปจัดการค่ะคุณแม่ค่ะลูกกำลังกินค่ะกินแบบฟ้าวค่ะ อืม ไม่แบบหิวนัดรับความได้พี่น้อง เลิศ
เขารีบมีจักอ่าน กล่องใหญ่ไหมแล้วไปส่งเองไหม
เขาได้มีสองกล่องวันนี้
กล่องมันไม่ใหญ่หรอก
จ้ะ
ถ้ารีบก็ไปเลยเดี๋ยวไปส่งเอง
รีบค่ะรีบมากค่ะ เจ้านายจะมาค่ะ คำนี้พี่น้อง อืม อือ มันอยู่พี่น้อง มันมันแล้วก็
ข้าว
มันต้องให้กินต้องการให้กินออมอะไรคะ อันไหนอ่ะ
อย่างละหนึ่ง
อย่างละหนึ่งค่ะอืมถ้ามีราคา แล้วเป็นเงินเป็นเงินเท่าไหร่ อืมนั่นแหละ เป็นความจริง เอาไปลองไงลูกค้าเอาไปลอง อืม ลูกค้าเอาไปลองนะผู้บ่เคยลองนะเพิ่นก็เอาไปลอง แล้วเพิ่นลองเพิ่นติดใจเพิ่นก็มาสั่งซ้ำ มันก็บ่แน่ใจเนาะ ว่าสั่งไปแล้วมันสิแซ่บหรือบ่แซ่บนะแม่นอยู่ดอกเห็นใจเข้าใจเพิ่นอยู่ดอก
เจ้าบ่เคยกินเนาะ
อืม เขียนราคาไปให้อยู่นะข้างหลังนะก็น่าจะเป็นความจริง อ่ะ อืม เดี๋ยว ข้อยประทับใจอาหารแบบนี้พี่น้องอาหารลาว มันเลิศมันกินมันย่อยง่ายมันเป๊ะ สดหอมหลายๆคำนี่ จำ เมื่อออกจากกระปุก อย่างเขาไม่รู้ว่าขายสิบบาท เอามายังไงวะเบิ้ง สิบบาทเอามาไงไงคักไงแน่ ครับ ไม่ยัง
จะเฝ้าไป
อย่างนี้พอ
แมงวันตอมลูก
อืม
แมงวัน
อ่ะให้ยัง อ่ะบอมีพอจิมั้ยเนี่ย หืมพ่อไปหยัง วันนี้ลงไปหนา
สองมื้อแล้วบ่มีพอ
บ่แม่นบักหลากวนพ่อหลายตีพ่อเลยเมียไอ้เตี๋ย หืม พ่อเมื่อยหรือเปล่า
การบ่น้ำลูก
หันว่าน้ำลูกหรือเปล่า เดี๋ยวทำมือ
เตียว จะไปเตียวอย่างเดียวเลย แต่คนอื่นมันบ่ได้ของเด่นเด้อ บ่ได้ของเด่นเด้อ
อืม เอออะไรจะวิเศษเลิศหรูขนาดนี้อ่ะ มีแบบเติมไหมเนี่ยแม่หรือมีเท่านี้
มี
มีแบบเติมเหรอ
มีเอาอีกไหมล่ะ
งั้นเอาไว้เติมตอนไลฟ์สดไง
เออ
มันจะได้ไม่ต้องแบ่งไงเราจะกินให้หมดเลย <laughs> มันแซ่บดี ค่ะ แต่ละเหมือนแต่ละเว้นนี่ขอบลูกค่ะพี่น้องค่ะว่าเมนูเป็นอย่างนะคะเพราะว่าคุณแม่เป็นคนจัดไว้ให้นะคะมาหอดก่อนก็นั่งนั่งกินเลยค่ะแต่ที่แน่ๆคุณแม่รู้ว่าต้องจัดอาหารอีสาน เพราะว่า
อาหารอีสาน
ดูคลิปก็แล้วทำกินเองได้ หากินได้
แถวบ้านเราบ่อึดบ่อยากกับข้าว
อืม ประมาณว่า กินบางอย่างอันเลิศหรู บางอย่างแพงๆพี่น้องเบิ้งน้ำอยากแล้วบัดนี้หาซื้อกินกับบ่มี อืม หรือว่าไทยกรุงเทพเบิ้ง <laughs> หาซื้อกินบ่ได้
บ้านเราบ่อืดแต่กรุงเทพก็หลายแล้วเดี๋ยวนี้
เออ หลายเจ้ ไข่ปงไข่ปลาเนี่ย
เออตลาดลาวก็มี
อืมตลาดลาวเออตลาดลาวก็มี
เออเป็นตลาดลาวเป็น
ไงแพงว่ะ บ่แม่นเขาเป็นโควิดหรือ
เออ บ่เป็นดอกว่าเขาก็สิขายคือกันนั่นแหละ
อืม โควิดโควิดแล้วก็อีหยังก็ซบเซาบ่พี่น้องเรื่องไหน
โควิดหม้องอั่นเขาขายเขาก็ขายคือเก่าล่ะ
อืม อืมมันอยู่ดอก
อืม ร้านค้าอิหยังเขาเจ้า เพราะว่ามันอยู่ไกลบ่มันบ่อยาก
อร่อยเป๊ะปังอลังเวอร์ อือหือคำนี้พี่น้องอือจดข่อยสิจดบักพริกใส่น้ำ เจ้าจะบาข่อยเด้อเนี่ย
งานมันดีๆคือ
นี่เห็นบ่บักพริกนี่เห็นบ่ นี่นี่บักพริกแดงๆเห็นบ่เออ อืม อืม ขอบคุณค่ะ แบบเจิมเอาไว้เจิมพี่น้อง
เอาสะเอาเออจานงมไว้
อืม จ้ะ
เออ
อืม
อันนี้
อืม
ขาดงมบักม่วงแล้ว
หมกกระจับเนี่ยให้ปลาครับว่า
จ้ะ
หมกกระแซ่บพี่น้อง
หมกไม่ได้ดอกมันแค้น
เจิมอ่ะ
มันแค้น
บ่ไข่ปลาไข่ปลานี่บ่แก่นดอกจ้ะ
แม่นอยู่ดอก
มัน คันไข่ปลาตะ
จะว่ากินกับเนี่ยมันจังเลิศอืมอืม จดน้ำมันก็เลิศดีให้ปลาร้าหลายๆอืมพี่น้องดังนัวคอยบอก แซ่บลืมผัว ว่าแต่ได้กินข้าวของวะบอกก็ได้ผัว
ล้าง
บอกพื้นผัวอีกก่อนมาที่ไหนโอ้แรงผัวแล้วพี่น้อง มันขอเลียใจ ข่อยบ่ฮู้ว่าผัวเจ้าเป็นคือผัวข่อยบ่ นุ่งส่งอรุดดากกันแม่โอ้ยเอาเกาะหำไม่ซื่อแม่ จ้ามึงนุ่งให้หยังเนี่ยจริงมึงก็บอกลงเกาะเข่าพี่มันบ่ล่ะ เพิ่นว่ามันเป็นแฟชั่นเพิ่นว่าดอก แล้วไปโจทำไมโจโบกดากนะ โอ้ย กระเต้ยสั่งบ่ต่อยดากมันมึงจักบาทแน่นอนกูซูน แนมไปว่าสัน เหลือบกลัวมันหล่องมัน ดำๆซะล่ะ คงยันแบบว่ารุ่นแบบว่าหมดหมดเข้าไปแล้วหาทางออกบ่ได้เห็นไหม คันเฮาบอกกันเฮาเตือนก็ว่าเป็นแฟชั่นแฟหยัง กูเมียกูเมียน้ำผัว อืม นุ่งส่งหลุดโบกดาก <laughs> ไม่ไปบอกมัน มันบอกว่าฟังดอก ปล่อยมันฝุ่น ลงไปหัวเก่าเลย หัวขวัญยางเดียว ผู้อื่นเห็นก็เอาไปนั่งมาได้หรอก <laughs> ทำไม่เห็นหลุด เนาะพี่น้อง นี่หลาย บัดยามเฮานะ ใส่เสียแบบกอโอกกอหยังน้อยเดียว จมกูวันแปดมื้อไม่อยากได้ผัวไหมจิไม่อยากผัวไหมจิจมให้เฮาน่ะ เจ้าของน่ะ นุ่งส่งหลุดโบกดาก ลืมถาม มึงก็อยากได้ผัวใหม่คือกันติมึงก็โซ่ดาก
อันนี้ใส่เสียงเด้อของมัน
ว่าเพื่อนผัววันละนี้จิตแจ่มใส อือหือ
บ่ตายง่ายดอกว่าเพิ่นผัว
อืม มาจ่ายง่ายอีกทำพูดอะไรบ้าว่าเพื่อนผัวเนี่ย จ่ายง่ายจ้ะ
เจ็บปวด
อือหือ ป้าหิว
คันว่าเพิ่น
สดเอาสดเอายำเอายำเอาพี่น้อง
อ่ามันก็เบิด
ยังเลย
ได้พอเพิ่นไผนะ
อืม เอาทำนี่ก่อนกินก็กินแล้วว่าพื้นผัวก็ว่าพื้นแล้ว วันที่เนี่ย ขอบคุณหลายๆที่มากินข้าวสวยเป็นหมู่กันเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมเด้อค่ะส้มหมูสิบบาทนะคะ <laughs> พร้อมกับรายการอื่นเยอะแยะมากมายอยากได้อะไรทักมาค่ะ มีไลน์มัมสุชา M O M S U C H A หรือบอสันกับเพจสวบสดิ้งก็ได้ค่ะพี่น้องคะหรือกันหาบ่พออิลิคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ค่ะแล้วบอกว่าค่อยจะทักเจ้าไปทางไหนเดี๋ยวไปตอบคอมเมนต์นะคะที่รักขาของเป็นสินค้าของกลุ่มแม่บ้าน บอกไว้ก่อนเลยนะคะอาหารอีสานทุกอย่างมีขายเบิดขอบพระคุณค่ะพี่น้องค่ะพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย
มักกดไลค์ถูกใจกดแชร์ แต่ถ้าบ่อยากพลาดคลิปต่อไป กดสั่นกระดิ่งไว้เลยจ้า